พาเข้าสวนยามเช้าจ้าพี่น้อง นี่ ทางนี้ต้นบักเขีย อันนี้เป็นมะระเด้อจ้านี่ เป็นมะระที่เขาเกิดเอง เขาน่าจะเม็ดเขามาน้ำมันนกนกกินมานะจ้าหรือว่านกเอาอันมาน้ำปุ๋ยเก่าพี่น้อง นี่จ้ะมะระนี่แม่เล็กบ่ได้ปลูกเด้อนี่ เขามาเองจ้าเขาเกิดเอง นี่เงาเขาอยู่นี่พี่น้องนี่ หลังจากที่เขากินบักทั่วเสร็จแล้วเขาก็จะได้กินมะระต่อพี่น้อง นี่จ้านี่จะเป็นมะระขี้นก แม่เล็กจะพามาเก็บบักทั่ว เป็นมะระขี้นกเงาเขาบักใหญ่เลยจ้ะนี่ นี่เงายางใหญ่เลยเขาเกิดเองเด้อจ้าเขาอาจจะมาน้ำดินเนาะ มาน้ำดินหรือมาน้ำขี้งัวนะจ้ะแม่เล็กบ่ได้ปลูกไว้ หลังจากที่เขากินบักทั่วเสร็จแล้วเขาก็สิได้กินต้นมะระกินหมากมะระต่อ นี่จ้ะ อันนี้เป็นมะระขี้นก มีประโยชน์คุณค่าทางอาหารมากมายจ้ะเช้านี้แม่เล็กก็สิมาเก็บบักทั่ว เก็บบักทั่วไปไว้ก่อนจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะเพราะว่าเขาอันโคบแล้วเนาะจ้ะ เขาเป็นลายแล้ว เก็บไปไว้ก่อน <coughs> ว่าจะใส่อันว่าจะตำหรือผัดกะเพราก็ได้จ้า แม่เล็กก็ปลูกไว้บ่หลายปลูกไว้ประมาณ ประมาณสิบหลุมนี่แหละพี่น้องใส่ถุงแสนดีไว้ นี่จ้ะ ปลูกซ้ำนี่ก็กินบ่เบิดพี่น้องเบิ่ง นี่จ้า หน่วยเขากำลังแบบหยางามเลยจ้ะพ่อ งามงามพ่อพี่น้องเบิ่ง แสงก็สิมีแดดเนาะจ้ะแสงก็สิมีแดดลำไรจักหน่อย บ่ได้อันใส่อีหยัง ใส่มีแต่ปุ๋ยขี้งัวคือยังอัน แม่เล็กบอกไว้ละจ้าเบิ่งมดตะแดงก็มาอยู่นำเด้จ้ะเนี่ย ถ้าถ้าเฮาใส่สารเคมีมดตะแดงสิบ่มาอยู่เนาะจ้ะพี่น้องนี่จ้ะเบิ่งเอามดตะแดงโลด มดตะแดงมาอยู่นำมันมาห่าง มาเฮ็ดหัง น้ำมันบักทั่วข้างบักทั่ว นี่จ้ะพี่น้องเบิ่งเอา มดตะแดงก็มาอยู่ สิเก็บจังใดล่ะบัดนี้มดตะแดงขึ้นพูนสูงพวกก็มีจ้ะพวก แดดเนี่ยเด้อจ้ะแดดส่องอาจจะบ่เห็นชัดเนาะจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะแม่เล็กได้พามาเก็บบักทั่วอีกแล้วมื้อเนี่ยพี่น้องเด้ เก็บบักทั่วไปไว้ก่อนจ้าเพราะว่าเขาโคบแล้ว นี่จ้ามาเก็บถั่วกันจ้า มื้อนี้ได้หลายเติบ มื้อนี้ได้หลายเติบพี่น้อง ได้ตำบางง่างนึงพอไม่ได้เก็บซุมื้อเด้เนี่ยจ้ะ เก็บซุมื้อเด้พี่น้องบักทั่วเนี่ย ก็บ่ได้ใส่อีหยังคือยังบอกละจ้าปุ๋ยเปยก็บ่ได้ใส่เนาะ ก็มีแต่ขี้งัวเก่านี่เป็นผักสวนครัว ข้างบ้านแม่เล็กที่ปลูกไว้จะกิน ท่านี่เป็นพริกกะเหรี่ยง พริกกะเหรี่ยงกำลังงามจ้ะนี่ พริกกะเหรี่ยงกำลังงามเด้อพี่น้อง นี่จ้าเป็นบักทั่วแม่เล็กเด้อเนี่ย เก็บไว้ เขาเขาเต็มแล้วพี่น้องแม่เล็กก็ได้เก็บไว้ ย่านหน่วยเขาอัวเนาะจ้ะนี่ แสงกสิปะทะจากน้อยเพราะว่าแสงแดดเขาแล้ว เฮ้ยมดตะแดงกับกัดพี่น้องเอ้ย นี่จ้าเป็นบักทั่วข้างบ้าน มาเก็บบักทั่วไว้จะตำจ้า พี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชมจ้าปลูกไว้ซ้ำนี่แหละจ้าเนี่ยเก็บไปเห็นสดๆเลย ปลูกไว้แค่นี้ก็เก็บได้งามบักไงนึงจ้าพี่น้องขอบคุณทุกการรับชมจ้า